สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสา ภูพนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนหนองนางพิทยาคม บทอ่านร้อยแก้ว วันคริสมายัน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นวันคริสมายัน วงเล็บเปิด คริสมายัน วงเล็บปิด เวลากลางวันยาวที่สุดในรอบปี แต่ละวันดวงอาทิตย์จะปรากฏในตำแหน่งต่างกัน เปลี่ยนตำแหน่งไปประมาณวันละหนึ่งองศา ตั้งแต่เดือนมีนาคม ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ไปทางเหนือเรื่อยๆ และหยุดที่จุดเหนือสุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน จากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนลงมาทางใต้ ทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด และตกลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด จึงมีช่วงเวลากลางวันยาวที่สุดในรอบปี นับเป็นวันเริ่มต้นฤดูร้อนของประเทศ ทางซีกโลกเหนือ และเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศในซีกโลกใต้ สำหรับประเทศไทยวันดังกล่าว ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาประมาณ ห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที และจะตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที รวมเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้า สิบสองชั่วโมง ห้าสิบหกนาที วงเล็บเปิด เวลาณกรุงเทพมหานคร วงเล็บปิด ในหนึ่งปีโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี โลกจึงมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน ช่วงใกล้ที่สุดประมาณต้นเดือนมกราคม วงเล็บเปิด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร วงเล็บปิด และช่วงไกลที่สุดประมาณต้นเดือนกรกฎาคม วงเล็บเปิด ระยะห่างเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านกิโลเมตร วงเล็บปิด เมื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของระยะทางใกล้ไกล ในการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ถือเป็นอัตราส่วนน้อยมาก ไม่มีผลต่อการเกิดฤดูกาลแต่อย่างใด แต่การที่แกนหมุนของโลกเอียงทำมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศา กับแนวตั้งฉาก กับระนาบวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ พื้นที่ต่างๆทั่วโลกจึงรับแสงอาทิตย์ได้ในปริมาณไม่เท่ากัน ส่งผลให้มีอุณหภูมิต่างกัน รวมถึงมีระยะเวลากลางวันและกลางคืนที่ต่างกันด้วย เป็นเหตุให้เกิดฤดูกาลขึ้นบนโลก จะสังเกตได้ว่าในฤดูร้อน เวลากลางวันจะยาวกว่ากลางคืน ดวงอาทิตย์จะขึ้นเร็วและตกช้า ส่วนในฤดูหนาว เวลากลางคืนจะยาวนานกว่ากลางวัน ดวงอาทิตย์จะขึ้นช้าและตกเร็ว ขอบคุณค่ะ